ทุกคนสวัสดีค่ะวันนี้นะคะชิคกี้พายอยู่กับเอลวิส
และก็แม็กค่ะ
ใช่ค่ะทุกคนวันนี้ค่ะทุกคนเราอะจะมาหาคู่ในชีวิตจริงให้กับน้องหมาของเรานั่นก็คือเอลวิ
และก็แม็กซ์ค่ะ
ส แล้วนี่นะคะก็คือนี่ค่ะแอปในชีวิตจริงนั่นก็คือแอป Tinder ให้กับน้องหมานะคะ
แล้วใครจะเป็นมาคนเป็นจะเป็นมาคนเป็นคนเลือกเอลวิสกับแม็กเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเรา
ฉันเนี่ยได้เตรียมไว้ให้พวกเธอเรียบร้อยแล้วล่ะฉันน่ะรู้ว่าแม็กกับเอลวิสเนี่ยเป็นหนุ่มๆที่ต้องกระสือกระสับอยากที่จะได้สาวๆสวยๆเนี่ยมัน
โอเคทุกคนเราอาจจะให้เอลวิสแล้วก็เจ้าแม็กซ์อยู่ตรงนี้แล้วถ้าสมมุติว่าเอ้ยไม่ใช่สิอยู่ตรงนี้หรือว่าอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้
อยู่ด้านนี้ใช่ไหมแล้ว Tinder ก็จะมีไม่เอาชอบแล้วก็ชอบนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าหมามันเข้าไปหาคนไหนแสดงว่าคนนั้นอะผ่าน
โอเค
โอเคงั้นอะทุกคนว่าเจ้าแม็กซ์หรือว่าเอลวิสอะได้แฟนสวยหรือว่าแฟนหล่อนะคะก็ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะงั้นเราอะเริ่มที่เจ้าแม็กซ์ก่อนเลยดีไหม
โอเค
โอเคค่ะงั้นเริ่มเลยค่ะกับผู้หญิงคนที่หนึ่ง
ค่ะขอเชิญคนแรกเลยค่ะ
เจ้าแม็กซ์อะสงสัยจะไปเสริมหล่ออะเพราะว่าเออมีกลิ่นปากนิดนึงนะคะงั้นเราเริ่มที่เอลวิสเลยดีกว่าโอเคกับผู้หญิงคนแรกนะคะแนะนำตัวให้น้องหมาหน่อยสิคะโอ้โห
สวัสดีค่ะน้องเอลวิสฮันนี่เองนะ รักสัตว์นะคะ
ถ้าฮันนี่อ่ะสามารถที่จะเลือกเอลวิสไปหาฮันนี่แล้วอ่ะแสดงว่าเอลวิสอ่ะชอบฮันนี่
เอลวิสคะมาหาพี่หน่อยมะ มามามา
เอลวิส
ไม่น่าไปหาฮันนี่เลยอ่ะฮันนี่นะผู้ชายก็เอาหมาก็เอา
ทำไมเอาไปหมดทุกคน
ฉันก็รักสัตว์นะเห็นหนังหน้าแบบเนี้ย
เราเก็บไปก่อนเอาผู้หญิงคนต่อไปเลยค่ะ
คนต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนายค่ะ เอลวิสจำคุณนายได้ไหมคะ
เราอะมาดูว่าเอลวิสอะจะเลือกผู้หญิงที่มีอายุแบบคุณนายหรือเปล่า
อายุ
โอเคค่ะเราอะวางลงเลยค่ะ
โอเคโอเคนะเอลวิสอยู่ตรงนี้นะลูกนะอยู่ตรงนี้นะครับ
ถ้าไม่ชอบอ่ะก็ไม่ต้องเลือกชอบเขาก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เอลวิส กับแม็กซ์ด้วยแจ็คกี้ฉัน
อะไรนะ
ฉันปวดท้องอ่ะ ฉันปวดท้องอ่ะ งั้นขอไปท้องก่อนได้ไหมอ่ะ
ไป ขอไปเข้าห้องน้ำ
อ่ะขอไปเข้าห้องน้ำไปฮาน่าเธอมันทำให้ฉันหน่อยไม่ได้เหรอ โอเค
เธอจะไปไหนอะ
เอองั้นก็ฉันอะจะไปทำอาหารให้เธออะโอเค
อ๋อโอเคค่ะเอาทำอร่อยอร่อยนะ
โอเค
โอเคถึงไหนแล้วเนี่ย
เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยเอลวิสเนี่ยกำลังจะเลือกคุณนายน่ะ
เหรอ
เอาโอเคนะโอเอลวิสถ้าชอบอ่ะก็ไปหาคุณนายแต่ถ้าไม่ชอบเนี่ย
ก็หันหลังกลับมาเลยใช
ก็เดินกลับมาหาเลยลูก
่โอ
โอเค
ไปเลย
เอลวิส เอลวิสมานี่มา
น่ารักมากเลยอ่ะ
ดูเหมือนเอลวิสเนี่ยจะชอบทุกคนเลยนะใครเรียกก็ไปหาไปหาดูสิเอลวิส
ไม่ใช่เอลวิสมาเลยลูกไอ้ไม่เห็นหันมาเลย
งั้นก็แสดงว่าคุณนายผ่านนะคะไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุ้มปุ้ยค่ะ ปุ้มปุ้ยเนี่ยแอบปลื้มเอลวิสมานานแล้วนะคะทุกคน
อุ้ย
อุ้ย
ปุ้ยก็มา
สวยมากเลยนะ
ใช่ เรียกว่าอะไรเจ้าหญิงราพันเซ
ราพันเซล
ล
เซลไม่ใช่ซิล อะเอลวิสลูก
เอลวิส
ลองมองเขาสิลูกอย่ามัวแต่นอนนะนะอะ
มองดูสิลูกนู้น
ลอง มองดูเขานะลูกนะดูเขานะลูกนะ
นู้ น
เอลวิส เอลวิสคะ
เอลซ่าอ๋อไม่ใช่เจ้าหญิงราพันเซล
มาหาปุ้มปุ้ยแล้วค่ะ
ยังไม่ถึงคิวเธอออกไปก่อน
เดี๋ยวโอเคเอลวิสดูสิปุ้มปุ้ยน่ารักมากเลยนะ
แม่ชอบปุ้มปุ้ยนะลูกไปสิ
ใช่อร่อยมากเลยเนาะ
เห็นไหมล่ะลูกฉันน่ะเขาอะเชื่อฟังฉัน
เหมือนฮันนี่เลยเนาะเอลวิสเนี่ยไปใจง่ายมากเลยใครๆก็ไปหาอะไรอย่างเงี้ย
ต่อไปก็เป็นคิวของแม็กแล้วมาดูสิคะว่าแม็กอะจะเลือกใครบ้างแล้วเพื่อนๆล่ะคะเชียร์ใครอยากให้เอลวิสกับแม็กซ์เนี่ยเลือกใครลองคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะคะ
ใช่ค่ะงั้นต่อไปก็เป็นแม็กเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ว้าวแม็กมาแล้วค่ะทุกค
อุ้ยดูสิไปแต่งเสริมเสริมหล่อมาซะน่ารักอืมจุ๊บหน่อยงั้นน่ะเราอะนั่งลงเลยดีกว่าค่ะ
น ใช่ปากหอมหรือยังลองดมดิลองดมดิ โอเค
งั้นเราขอเชิญคนแรกเลยค่ะ
เธอฉันกลับมาแล้วอะฉันรู้แล้วว่าอะไรเล่นงานฉัน
โอ้ยกว่าจะมา
อะไรหรอ
อะไรอ่ะ
ทุกคนเคยกินดอกชมจันทร์ไหมอะ
ว้ายอยากอยากไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ชิคกี้พายคนแรกที่จะมาเลือกคู่ให้แม็กนั่นก็คือคุณนายนะ
โอเค ดูนะคะว่าเจ้าแม็กซ์อะจะชอบคุณนายไหมฮันน่าตบปากฉันหนึ่งทีไม่ได้เหรอ ปากฉันตอนเนี้ยมันเหมือนกับศัตรูฉันอะ
อะไรอ่ะ
น้องแม็ก แม็กมานี่แม็ก แม็กมานี่ลูกมา แม็ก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 
โอ้ยฉันว่านะ อย่างคุณนายอ่ะ ไม่มัดใจเจ้าแม็กซ์หรอก เนี่ย ถ้าชิคกี้พายอ่ะเรียกแม็กซ์นะ แม็กซ์แค่เนี้ยแม็กซ์ก็มาแสดงว่าคนนี้อ่ะไม่
โอ้ยแม็กไม่ชอบใช่ไหมเนี่ยคนมีอายุ
ใช่ แม็กซ์อ่ะจะชอบผู้หญิงแบบอ๋อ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 หน่อยนะคะอุ้ยคนต่อไปเลยดีกว่า
โอ
กี้
ฉันว่าคนต่อไปอ่ะต้องแซ่บเด็ดดวงเด็ดเจ็ดสรติแน่นอนเลยอ่ะ
โอ้ยอยากรู้จังว่าเป็นใครอะ
เชิญคนต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ
ทุกคนปุ้มปุ้ยกลับมาอีกแล้วนะคะ มาให้น้องแม็กเลือกคู่ค่ะทุกคน
แต่ว่าปุ้มปุ้ยนี่ทำไมวันนี้เธอแต่งตัวสวยแบบนี้อะรู้ไหมว่ามีผู้ชายอะบอกว่ารักหน่อยเน่รักดีรักดี
อุ้ยใครอ่ะ
อุ้ยน่ารักอะทุกคนดูสิ นี่ปุ้มปุ้ยถ้าเธออะใส่แบบนี้ทุกวันนะฉันว่าเธอไม่ต้องเลือกหมาก็ได้นะ
เธอไปเลือกคนจริงๆเลยอ่ะฉันว่ามีเปอร์เซ็นต์สูงกว่าอีก
ใช่
งั้นพร้อมแล้วค่ะฉันอ่ะให้เธอลองเลือกแม็กดูนะว่าแม็กจะเลือกเธอหรือเปล่า
โอเคค่ะทุกคนเรามาดูนะคะว่าเจ้าแม็กซ์จะชอบปุ้มปุ้ยผู้หญิงชมพูแบบนี้หรือเปล่านะคะ โอเค
แม็กครับแม็กปุ้มปุ้ยอยู่นี่ค่ะแม็กแม็ก
โอ้ย ดูสิ
ทำไมสนิทขนาดนี้เนี่ย
นั่นน่ะสิ
นี่เธอรู้ไหมอะว่ามันไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยนะทุกคน
ใช่
อุ้ยงั้นอะแสดงว่าคนนี้อะชอบแม็กซ์มากๆเลยละสิ
โอ้ย
สวัสดีค่ะฮันนี่คนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือแอบแซ่บ
โอ้ย
อะไร
ถ้าถ้าแซ่บขนาดนั้นอะเอาเอาเอาเห็บตรงนั้นออกด้วยนะคะ
เธอไม่รู้อะไรตรงเนี้ยมันคือเสน่ห์ดึงดูดของฉันเลยนะ
ฉันว่านะเจ้าแม็กซ์กับเอลวิสอะเขาอะแค่หลอกเธอเท่านั้น
มันเป็นหมาไหมจะหลอกได้ยังไง
เธอจะไปหลอกมันมากกว่านะ
โอเคงั้นอะเราเริ่มกันเลยฮันนี่
น้องแม็กน้องแม็กคะ
ไม่เอาเย้
โอ๊ยนึกว่าเป็นอะไรปุ้มปุ้ยหรือเปล่าวะตอนแรกอ่ะ เหมือนแบบเห็นเหมือนแบบเห็นได้แล้วอ้าวไม่ใช่ก็เป็นพี่ไป
ทุกคนเจ้ แม็กซ์ไม่เอาฮันนี่ เย้ โอเคงั้นอ่ะตัวเลือกของเราอ่ะก็เหลือสองคนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวชิคกี้พายอ่ะจะเลือกสองคนนั้นกลับมาก่อน
โอเค
เมื่อกี้นะคะ แม็กซ์เลือกปุมปุ้ยเอลวิสก็เลือกปุมปุ้ยแต่ว่าเอลวิสเลือกแค่ฮันนี่
ไม่ไม่ใช่ แม็กอะเลือกแค่ปุ้มปุ้ยคนเดียวส่วน
ส่วนเอลวิ
อ้าวเหรอ
เอลวิสอะเลือกทั้งสามคนเลย
สอะเลือกทั้งสามคนเลย
โอ้ยแบบนั้นเลยเหรอ
ใช
ใช่
งั้นอ่ะ
่
เมื่อกี้เธอไปทำอาหารมาแล้วสิ
เราอ่ะ งั้นอ่ะเราอ่ะให้เขาตัดสินเลยดีกว่าไปหาของชอบของเอลวิสแล้วก็แม็กซ์แล้วเรามาดูกันว่าเอลวิสกับแม็กซ์อ่ะจะเลือกคนไหนนะคะรอบนี้อ่ะคนไหนที่โดนหมาเลือกทั้งสองตัวแสดงว่าชนะไปเลย
โอ้ยงั้นก็ให้ทั้งสามคนเนี่ยไปเลือกของได้เลยค่ะ
โอเค โอเคทุกคนตอนนี้นะคะทั้งแม็กซ์แล้วก็เอลวิสอ่ะพร้อมแล้วนะคะที่
ใช่
จะเลือกกินอะไรนะคะของแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันนะคะงั้นอ่ะเริ่มที่ ปุ้มปุ้ยก็ได้ค่ะ
วันนี้ปุ้มปุ้ยเอาขนมหมามาค่ะ แน่นอนว่าน้องแม็กแล้วก็น้องเอลวิสนะคะ จะต้องชอบที่สุดแน่นอนค่ะ
ทำไมถึงเลือกเป็นขนมชนิดนี้ล่ะคะ
เพราะว่าขนมเนี้ยอร่อยค่ะ อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ ปุ้มปุ้ยชิมมาแล้วค่ะ
โอเคค่ะใช่ค่ะถ้าปุ้มปุ้ยชิมแล้วอ่ะเดี๋ยวชิคกี้พายจะลองไปเจ้าแม็กซ์ดูนะคะเอาปุ้มปุ้ยชิมเลยค่ะกินเลยเอาหมดเลยนะคะหุยคงจะเหมือนบ็อกกี้อะเนาะปุ้มปุ้ยเนาะ
อุ้ยอร่อยใช่ไหมครับปุ้มปุ้ย
ใช่
โอ้
งั้น
ค่ะ
ยปุ้มปุ้ยก็อยากกินหมดนะคะเดี๋ยวเจ้าแม็กซ์กับเอลวิสไม่ได้กิน
อุ้ย
โอเคงั้นเริ่มเลยค่ะ
อุ้ยดูสิ
ครับ
อุ้ย ดูเอลวิสต่อยห่างด้วยอ่ะ
แสดงว่าหมาทั้งสองตัวเนี้ยชอบขนมที่ปุ้มปุ้ยให้นะคะ
ใช
งั้น่ปุ้มปุ้ยก็ผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ ฝั่งของฮันนี่กันเลยดีกว่านะคะ เฮ้ย อ่ะ เธอนำเสนอซิว่าเธอเอาอะไรมา
ยังไงรอบนี้ฉันก็ไม่มีทางแพ้แล้วแหละเพราะฉันมีแน่
อะไรอ่ะ
โอ้
อาหารของฮันนี่
ฉัน นี่ Smart Heart อ่ะทำให้หัวใจเธอแข็งแรงอ่ะแล้วก็ฉลาดอ่ะเธอลองกินให้ฉันหน่อยสินี่เธอก็ sit down เลยค่ะเออก่อนที่จะให้หมาฉันกินอ่ะฉันอ่ะไม่ไว้ใจเธอเธอก็ต้องกินอ่า
เผื่อเธอใส่ยาพิษลงไป
กินกินกิน
แม็กซ์เอลวิสมากินนี่มา
เดี๋ยวก่อนเขาว่าเขาจะเลือกหรือเปล่าโอเค
ใช่ <laughs> ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ
ฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม
ทำไม ขนาดขนาดหมายไม่สนใจเลยใช่ไหม
เออ
เย้
เดินหนีเลยอ่ะ
อุ๊ยเขาเลือกของฉันนะฮันนี่
ไม่เลยอ่ะโอเค แสดงว่าคนที่แพ้ก็คือ อ้าวฉันไม่ยอมนะ
โอ้ยไรกาดมากเลยอะ
โอเค งั้นอ่ะ ทุกคนแสดงว่าฮันนี่อ่ะก็แพ้ไปโดยปริยายนะคะตอนนี้ก็เหลือ่คุณน
ใช
นาย
าย
อันเนี้ยเขาเรียกว่าขนม cheese stick cheese stick
เอาอีกครั้งสิเอาอีก
รู้จักไหม
เอาอีกครั้งสิคะ
สองครั้งสิคะ
อะไรนะคะ
เมื่อกี้ไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ขนมอะไรนะคะ
ชีสติ๊ก
โอเคค่ะ แล้วทำไมคุณนายถึงเลือกเป็น cheese stick ให้ทั้งสองตัวล่ะคะ
เพราะว่าฮาน่าชอบใช่ไหมคะ
อ๋อฮันฮันน่าก็ชอบนะเนี่ย
ไหนชิมที
โอ้ย
อร่อยไหมคะฮันน่า
อร่อยเหมือนกันนะ
อ๋อโอเคค่ะฮัน
ถ้าฮันน่าชอบอ่ะเอลวิสกับแม็กอ่ะจะต้องชอบแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าพันธุ์เดียวกันไง
เอามาตรฐานอะไรมาพูดคะ
โอเค งั้นเรามาดูกันนะคะว่าคุณนายจะทำภารกิจนี้สำเร็จหรือไม่
แม็ก เอลวิส
เอว
เอลวิสเอลวิสมันกินอาหารของฉันน่ะเอลวิ
โอ้ยอันเนี้ยมันหล่นแล้วอ่ะ
ส
มันนับไม่ได้หรอก
เอลวิส
ว้ายเอลวิสไม่กิน
แต่ว่าแม็กกินน่ะ
โอ้ยเอ
ไม่ผ่านใช่ไหมเพราะว่ากินตัวเดียวไง
อ ไม่ผ่านใช่ งั้นอ่ะ เราอ่ะจะต้องให้รางวัลกับคนที่ ชนะหน่อยนะคะคนที่ชนะมาทางนี้เลย มายืนทางนี้เราอ่ะจะได้รู้ว่าใครชนะใครแพ้นะคะ โอเค คนที่ชนะนะคะ ก็ไม่พ้นเอ่อปุ้มปุ้ยค่ะ งั้นน่ะปุ้มปุ้ยอ่ะในเมื่อชนะใจหมาของพวกเราทั้งสองตัวนะคะ งั้นเชิญปุ้มปุ้ยทางนี้เลยค่ะ เราอะอากาศร้อนๆแบบเนี้ยเราอะจะให้ของขวัญสุดพิเศษให้กับปุ้มปุ้ย งั้นน่ะไปทางนี้เลยค่ะ
จับมือสิ
โอ้ยฮันนี่อันเนี้ยเขาไม่กินละนี่เราอะมาแสดงความยินดีให้กับคนที่
ชนะ
ชนะเลยดีกว่านี่เธอฉันน่ะกำลังจะเอาชุดสวยๆให้กับเธอนะ
ใจหมาดีกว่า
งั้น เธอหลับตาสิฉันน่ะจะเอาของรางวัลพิเศษให้กับเธอ
ใช่
ใช่ไหม
เช้าเราอะเตรียมไว้ให้แล้วนะ
หลับตาแบบนี้เลย แล้วแบบพอชิคกี้พายบอกว่าหนึ่งสองสามเธอก็ลืมตาเลยนะ โอเคไหมโอเค
โอเค
โอ้ยหนึ่ง
สอง
สองสาม โอ้ยเธอช่วยใจช่วยฉันโอ้ยทุกคนคลิปวิดีโอเนี้ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เจ้าแม็กซ์กับเอลวิสด้วยนะคะ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย
ฉันไม่ยอมนะอะไรเนี่ยทำไมฉันตกน้ำอย่างเงี้ย